สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่คือเก่านะครับ เด้ออ้ายเอื้อยสุผู้สุคนนะครับ คลิปนี้ป่าเขียวก็อยู่ในป่านะครับ อยู่ป่าข้างห้วยนะครับเนาะ ผมมาเจอสมุนไพรชนิดหนึ่งก็ที่บอกพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ให้รู้จักนะครับ สมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ ที่เกิดอยู่ตามข้างห้วยนี่แหละครับ ผมแต่ว่าน้ำป่าน้ำโคกบ่ค่อยมีเด้อนะครับ ส่วนมากจะอยู่น้ำข้างห้วยนะครับ ไปไปดูกันเลยครับ พี่น้อง พี่น้องเคยได้ยินบ่ต้นหมากคอมนะครับ ไม่ใช่ต้นน้ำคอมนะครับ แต่เป็นต้นหมากลอมคอมนะครับ คอมนี่มันมีสองคอมเด้อครับ เด้อ อันนี้ครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่คือต้นหมากล้อมคอมนะครับ เวลาเขาติดผลนะครับ มันสิมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวลูกสุกของเขา แต่ว่าดิบๆมันสิมีรสฝาดจักหน่อยนะครับ ผมสิให้เบิ่งต้นนะครับ เด้อพี่น้อง นี่นะครับ ใบที่เป็นขนที่เป็นเอ่อคล้ายๆกับกระดาษทรายนะครับ จะเป็นสักๆเหมือนใบข่อยนะครับ แต่อันนี้จะใบใหญ่กว่านะครับ นี่นะครับ นี่เขาเรียกว่าใบหมากลอมคอมนะครับ หมากสุกกินได้เด้อครับ เด้อ แล้วผมสิมาอธิบายนะครับสรรพคุณทางยานะครับ จักแม่นผู้ใดนะครับ เอาไฟมาจูดป่าเห็นบ่ครับห้อยมันลวกเลยครับพระเจ้าจูดหน้าข้าเจ้าเนาะครับ อันนี้เป็นเปลือกต้นของเพิ่นเด้อครับ เด้อนี่ครับ นี่นะครับ คือต้นบักต้นบักล้อมคอมนะครับ นี่ให้เบิ่งใบเด้อครับ เด้อนี่ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นใหญ่บาดนี้ ต้นใหญ่อายุเขาจิยังกี่ไร่ก็สิบกว่าปีขึ้นแล้วครับเพิ่นมันยี่สิบกว่าปีพุ่นแล้วครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นต้นใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งนี่นะครับ เป็นเปลือกเป็นต้นของเพิ่นนะครับ นี่ครับขึ้นไปเทิงพุ่นละครับคันเป็นหมากนี่สิมีนกมีกระรอกนะครับ มากินเต็มเลยครับอยู่นี่นะครับ ผมก็เคยมาตัดไปเข้ายาคือกันต้องเลือกเอาต้นที่หลายๆปี มันจังได้สรรพคุณดีนะครับ นี่นะครับอืมนี่เป็นใบนะครับ เป็นใบของต้นลอมคอมนะครับ นี่นะนี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เอามาลู่สรรพคุณทางยานะครับ ใครที่เป็นหอบหืดนะครับ จะใช้สมุนไพรไปบรรเทาได้นะครับ ใครที่เป็นหอบหืดนะครับ ถ้าจัดเข้าตำราไม่ได้นะครับ ให้ถากเอาเนื้อไม้นะครับ ถากเอาเนื้อไม้หรือแก่นไม้นี่ครับอืมภาษายาที่บอกว่าแก่นไม้นะครับ หรือเนื้อไม้มันก็อันเดียวกันครับ เพียงแค่ว่าแก่นบางคนเข้าใจว่าแก่นที่อยู่ลึกๆข้างในถากถากฟันเข้าไปตรงอยู่ข้างใน หรือใจกลางต้นจะเป็นแก่นไม่ใช่นะครับ ภาษายาคือเนื้อไม้นะครับ เนื้อไม้จะรวบรวมเป็นแก่นอย่างเดียวเลยถ้าเอามาใช้ในสมุนไพรนะครับ บาดนี้ให้ถากเอาเปลือกเอ้ยเอ้ยถากเอาเนื้อไม้นะครับ เอาเนื้อไม้ของต้นหมากล้อมค้อมนี่นะครับหนึ่งกำมือนะครับ เอาไปต้มนะครับ กินยามมื้อเช้าแก้วหนึ่งนะครับยามมื้อแลงแก้วหนึ่งนะครับ ติดต่อกันห้าวันแล้วก็หยุดไปสองวันนะครับ พักผ่อนร่างกายไปด้วย พักผ่อนยาไปด้วย แล้วอาการหอบหืดสิดีขึ้นนะครับเนาะ บานนี้คันผู้ใดไปพ้อลูกสุกของเขานะครับ กินเข้าไปนะครับ จะช่วยกระจายเลือดลมได้ดีมากนะครับ คือผลของนะครับ ลูกนะครับ ลูกหมากลอมคอมนี่นะครับ อ่านะครับ พี่น้องทุกท่านก็คงสิฮู้เนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ต้นหมากล้อมคอมบ้านเฮานั่นล่ะนะครับบ่แม่นต้นน้ำค้อมนี่อันน้ำค้อมอันนึงเป็นเครือนะครับ มีหนามนะครับ อันนี้เป็นต้นหมากล้อมค้อมนะครับอืมหมากล้อมคอมกินได้นะครับ แล้วก็ใกล้จะสูญพันธุ์มันมีอยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับ อยู่ฝั่งห้วยนี้นะครับ ผมไปตามมาทุกที่แล้วไม่เจอมาเจออยู่ที่นี้นะครับ อีกต้นหนึ่งอยู่ฝากฝั่งทั้งห้วยทั้งปุ่นแต่ว่าเป็นต้นน้อยนะครับ เป็นหมากแล้วครับต้นนั้น ผมเพียงเพียงแค่บ่ได้ไปทายนะครับ เพราะว่าบ่สะดวกนะครับ มันมีเสียงอีหยังรบกวนเขาเจ้าสูบน้ำใส่เข่านะครับ เสียงรบกวนก็เลยบ่ไปนะครับ เอาสรรพคุณทางยาคือบอกเด้อ เอาแก่นไม้หรือเนื้อไม้ไปต้มนะครับคันจะใครดีห่อใส่ผ้าขาวต้มใส่หม้อดิน กินตามสูตรโบราณครับ อันนี้จะได้ได้ทั้งเคล็ดการกินนะครับเคล็ดการใส่นะครับ แต่ถ้าเสียวตามสูตรสมัยใหม่คือเอาแต่สรรพคุณอย่างเดียวคือ ต้มใส่เต้ากาเฮาธรรมดานะครับ สีซอยในเรื่องหอบหืดได้ดีนะครับ เอานะครับ คลิปนี้ป่าเขียวขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป่าเขียวไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป่าเขียว ได้ทำคลิปอีกต่อไปสวัสดีครับ